สวัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้พามาสวนพี่น้องพามาชมสวน มาชมบรรยากาศของสวนว่ามีหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเราไปชมกันนะคะ พี่น้องค่ะ ครูลีก็จะให้ชมบรรยากาศเด้อค่ะ นี่ค่ะ พ่อบ้านครูลีเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะหญ้าหลายแห้งครูลีมาเอาออกแล้วมันก็ขึ้นใหม่พี่น้อง นี่บักเขือค่ะบักเขืออุ้ยบักเขือกำลังออกพี่น้อง ได้ตั้งหน่วยหนึ่งพี่ นี่นี่นี่ค่ะ นี่บักเขือบักเขือกินได้ได้พี่น้องปลูกมา2 ปีแล้วนะคะ นี่นี่ก็กินได้ ดูเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่ นี่หน่วยบักเขือเด้อค่ะ โอ้มีบักเขือนำเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะเขือคูลีก็ประมาณนี้นะคะเพราะแมงกินเยอะๆนะคะ พี่น้องคะแมงกินหลาย เก็บไปนำนะคะ นี่เห็นบ่คะ หน่วยมันนี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ได้สองหน่วยโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนบะเขือนะคะทีนี้ก็ไปดูนะคะคนนั้นก็กำลังทำอะไรพ่อบ้านคุรี กำลังรดน้ำนะคะรดน้ำพอหน้าหนาวนี่ต้องออกมาหดค่ะ พี่น้อง นอกจากนั้นก็ยังมีกล้วย พี่น้องเห็นกล้วยบ่ นี่ค่ะ กล้วย อันนี้ก็เครือหนึ่งมาส้มกล้วยเด้อบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะคะ นี่ก็อีกเครือหนึ่งพี่น้องเห็นบ่คะเพิ่นหดน้ำแล้วนะคะ คือสิได้จ้างเขามาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ก็อีกเครือหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พี่น้องคะเครือก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง วันนี้มาเบิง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 มีหอด เขามาในสวนนี่ก็ม่วนนี่ก็ต้นมันป่าค่ะกำลังใหญ่เดี๋ยวต้องตัดใบกล้วยเนาะค่ะเนาะ เขามาลุยค่ะนี่อ้าวบอกสีดาคุรีป๊าดพี่น้อง สีดากำลังออกแม่งอันนี้จักอีหยังนี่มันมากาดนะพี่น้อง มันบ่ยอมไปเลยค่ะมันเป็นแมงบงนะคะ กินใบค่ะ พี่น้องค่ะกินใบ นี่บอกม่วงสิจับบ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> คือเป็นแนวนี้เนาะสิได้กินบ่เนาะพี่น้องเอาเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งเบิ่งซอยกันนะคะ นั่นนะคะโอ้ยนี่น้ำดอกไม้สีทองเลยค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำดอกไม้สีทองนะคะ นอกจากน้ำดอกไม้สีทองพี่น้องเบิ่งเครือนี่คือสิเป็นตา แสบอยู่เด้อพี่น้องอันนี้พี่น้องเห็นบ่ใกล้ๆหลายหวีอยู่ค่ะหลายหวีอยู่นะคะ แต่ต้นนี้บ่ทันได้กินจักเทื่อพี่น้องกล้วยอันบ่ม่วงต้นนี้นะคะ มีอันหั่งนกพี่น้องพูนหั่งนกว้ายหั่งนกก็มีค่ะ โอ้ยอ่อนซ่อนค่ะบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องค่ะ บ่ทันได้กินจักเทื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเบิ่งต้นนี้ต้นนี้เป็นจังใดพี่น้องเบิ่งมันสิจับบ่ล่ะคะนี่ มันสิเป็นตาได้กินบ่สาธุสาธุ ให้ได้อยู่ได้กินแน่เด้อค่าน้ำเด้อค่าน้ำเด้อ เดือนนี้เสียค่าน้ำ19 บาทพี่น้องเสีย19 บาทเด้อค่ะเด้ออันนี้บักขามเด้อค่ะนี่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 บักขาม ป้าดติโถปลูกมาตั้ง10 ปีเพิ่งได้ซ้ำนี่พี่น้อง พ่อบ้านครูลีแล้วก็คอยเฮ็ดคอยเพียรค่ะ เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เด้อพี่น้องเลยนะคะนี่ก็บักนาวเดี๋ยวสิลงบักนาว บักนาวต้นนี้ก็บ่ทันได้กินย้อนจักเทื่อพี่น้อง นี่ค่ะ จนว่าจักหากยังมาอยู่นะคะนี่ ออกมาสวนมาเบิงมาเบิงมาแย่งซอยเพิ่นนะคะเพิ่นเบิงผู้เดียว ครูลีก็เลยออกมาว่ามันเศร้าหนาวแน่นะคะ หนาวหลายก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็คือสิมาหดนะคะ นี่ก็ต้นบักนาวพี่น้องค่ะต้นบักนาวบ่ทันได้ย้อนจักเทื่อพ้อกันก็ต้นบักม่วงต้นนี้นะคะโอ้ยอ่อนซ้อนหลายบ่ทันได้กินเบิ่งเพิ่นสิให้กินบ่ปีนี้ นะคะแต่กล้วยนี่ได้กินตลอดพี่น้องบ่อึดกล้วยพอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ เบิ่งแง่งบักกูดนี่ก็คักพี่น้องป้าดที่โถพี่น้องคะ บักกูดหน่วยกำลังออกค่ะ หน่วยกำลังออกเด้อนี่ค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าหน่วยมันจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังออกหน่วยกำลังจับตุปุตุปิค่ะนี่ นี่เบิ่งค่ะเห็นบ่คะ นี่อีกค่ะนี่นี่ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยถ้าออกมากอะเด้เอาไปเฮ็ด สมุนไพรนะคะไปถูบ้าน มันสิหอมนะคะบ่ต้องไปใส่สารเคมีนี่คือประโยชน์ของมะกรูดพี่น้องมะกรูดเด้อค่ะเด้อมะกรูดเด้อ นี่ค่ะ มะกรูดก็ แล้วนี่ก็มาเบิ่งต้นบักยมค่ะอ้าวบักยมอ่อนซ่อนต้นบักยมบ่คะพี่น้องคะนี่ ตัดกิ่งเลยค่ะมันดกหลายก็เลยตัดนะคะตัดกิ่ง เราก็เด็ดนะคะนี่นะคะ นี่เราก็เก็บหน่วย ถุงมันนะคะรถจักรยานเขาออกมา พี่น้องนี่บักยมเห็นบ่คะบักยม บักยมค่ะนี่บักยมเด้อค่ะเด้อนี่เพิ่นก็รดน้ำต้นไม้พี่น้อง นี่แหละค่ะพ่อบ้านครูลีขยันขยันพี่น้องค่ะขยันแฮง สุดยอด ความขยันปั่นจักรยานแล้วก็มาหดน้ำต้นไม้ เฮ็ดจนว่าหุ่นดีล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาแต่ก่อนเราอ้วนเด้ เราก็เซา กินน้อยลงนะเบิ่งแล้วก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มมานี่แขกดำกำลังออกพี่น้องสิได้กินบ่เอ้ามาเบิ่งซอยกันเบิ่งนี่ยอดแตกยอดแล้ว อันถ้าแม่นบ่มาทักมาท้วงเพิ่นเพิ่นก็คือเด้ค่ะ คือแห้งต้นไม้บ้านครูลีนี่คือแห้งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนะคะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนต้นบักนาวนี่มะนาวเลมอนเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะมะนาวเลมอนนะคะ นี่หน่วยใหญ่คักค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็กิ่งหนึ่งเด้อนี่นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ สองหน่วย นะเบิ่งอีกเบิ่งมาหม่องใดมีอีก ป้านี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ ตัวไหนคะ ตัวนี้ก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเก็บแล้วค่ะนี่ นี่เห็นบ่คะเดี๋ยวสิเก็บแล้วค่ะนี่ นี่หน่วยนี่ นี่ก็แม่นค่ะนี่ นี่ก็แม่นอีกหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เรามันแห้ง <laughs> เราหอยใส่บักม่วงเราพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เราหดหดใบหดหดช่อมันนะคะ เอาสุยางนะคะตัวนี้มหาชนกค่ะ ปรากฏว่าครูลีบ่ได้กินบ่ฮู้ว่าไผ <laughs> หายไปค่ะ6หน่วย นะคะในหัวฟังนี่ครูลีบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ย่อมที่จะเอากินได้เนาะพี่น้องเนาะครูลีบ่ได้เฮ็ดมันตกมันก็น่าสิเห็นซากนะคะ นี่ก็เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะพี่น้องค่ะความสุขอยู่กับเฮา เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มีความสุขเด้อนี่เห็นบ่คะรดน้ำเบิ่งหญ้ากองไว้บ่ทันได้เก็บอยู่นะคะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศอยู่บ้านครูลี สวนนะคะเดี๋ยวก็สิไปย่างออกกำลังกายแหน่จักหน่อยหนึ่ง นะคะ มื้อวานก็ออกค่ะมื้อวานก็ออก เพิ่นไปปั่นจักรยานมาแล้วค่ะ พ่อบ้านครูลีไปปั่นจักรยานมาแล้ว แล้วก็หดน้ำเบิ่งทีละเอ้ย เบิ่งเราใส่รองเท้าบูททีละพี่น้องเบิ่งน่ะเราหดเบิ่ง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  ขยันค่ะถ้าบ่ขยันบ่ได้กินนะคะมีกับปันหมู่ บ่เคยเก็บไว้กินผู้เดียวดอกค่ะมันกินบ่เบิดนะคะ เว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะค่ะ มีความสุขในการปลูกมีความสุขในการแบ่งปันนะคะแต่บ่ลักของไผบ่เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนนี่คือความสุขของเฮานะคะ อยู่แบบพอเพียงกินอยู่แบบสบายสบายมีหลวงเลี้ยง นี่ก็เป็นดอกยี่โถค่ะพันน้อยสูงแล้วค่ะครูลีอยากให้มันสูง พอได้เป็นร่มเงาเนาะค่ะเนาะ พอได้เป็นร่มเงานี่ก็เป็นมัมเบอรี่ค่ะกำลังแตกตัดกิ่งใหม่ให้มันออกเรื่อยๆนะคะมาถึงครูลีก็กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่เบิ่งหน่วยแดงๆนี่ ว่ามันแก่จะสิเก็บนะคะว่ามันแก่ปานใดนะคะ นี่ก็เป็นต้นบักมี่ต้น ไม้นะคะ ต้นบักมี่นี่ก็ตัดว่ามันเป็นต้นตัวผู้ก็ว่าเอาไว้ห่มเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ห่มพี่น้องเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาเด้อค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อค่ะ